ไม่สูงค่ะ
อ่าไม่สูง
ไม่สูงค่ะครู
อ่าอ่า
น้องอะเมาสีแน่ไม่นี่
อืม
ค่ะเจ้าโค
อ่าอ่าไม่สูง
ตรงค่ะเจ้าโค
อ่าไม่สูง
สอนดีเขา
ไปสอนนะฮะไปเรียนนะฮะครับอืม
เขายามน้ำคำแน่
นั่นก็
เขายามมันน้ำ
ใช่นะอ่าเมื่อนี้ว่าขึ้นมาอันมาได้นะเมื่อนี้เขาขอไข่ก็เป็นขอไข่ขึ้นเนี่ยเป็นเสียงสูงนี่นะเมื่อนี้ก็ไปพ่นเสียงสูงนะก็ว่าเสียงสูงก็ต้องเรียนก็เมื่อนี้เป็นสระอีนะเมื่อนี้เป็นสระอีนะสระอีแล้วก็งองูอ่าสระอีแล้วก็งองู
อ๋อ เห็นงั้นน่ะ
อ่าพอแผ่นไปปองเจรีนึมอันสอนมือคำว่าก็ขึ้นแต่ด้วยในคลิปวิดีโออันคู่ตัดต่อลงไว้ใน YouTube นั่นนะขึ้นแต่ด้วยนั่นนะพอแผ่นไปปองเจรีก็ขึ้นอ่านด้วยนั่นนะกัดจำด้วยนั่นนะก็ว่าจำอ่านจำเมื่อเมื่อก่อนเขาได้เขายังไม่ได้หมดนั่นนะผู้อ่านนั่นอันนั้นนั่นทำตั้งเลยว่ากันขึ้นกับด้วยขึ้นอันนั้นนะนะขึ้นกับด้วยขึ้นอันผู้สอนว่าไว้นั่นนะ
อ๋อ
อ่าเขายังเอามันอ่ะประมาณนี้อ่ะเอาก็ได้สอนว่ากำกันตัวจอมนะก็ก็ตัวจอมกันนะก็ได้ว่าก็ได้ว่ากันออกไข่สระอีงองูนะอันว่าคิงเนี่ยนะก็ไม่เอกก็คิงไม่โทก็คิงนะคิงคิงคิงชอชิงสระอีงองูอ่านว่าชิงนี่นะไม่เอกชิงไม่โทก็ชิง สระอีงองูอ่านว่าถิง พอไม่เอกก็ทิงพอไม่โทก็ทิ้ง ขอพึ่งสระอีงองูอ่านว่าผิงไม่เอกพิงไม่โทพิงฟอฝาสระอีงองูอ่านว่าฟิงไม่เอกฟิงไม่โทฟิง สอเสือสระอีงองูอ่านว่าสิง ไม่เอก ไม่โทซิ่ง หอหีบสระอีงองูอ่านว่าหิง ไม่เอกหิงไม่โทหิ่งมันยาวนะในก็มันยาวก็อะไร ตัวตัวตั้งก็อันตัวตั้งหน้าก็ได้ทั้งอ้าวสังคำเอาเอาเลื่อนเอาเลื่อนเอาเลื่อนเอา
คิง ขิง คิ้ง สิง สิง ซิ่ง ถิง ถิง ทิ้ง ผิง ผิง พิ้ง ฟิง ฝิง ฟิ้ง สิง สิง ซิ่ง หิง หิ่ง หิ้ง
อ่า อ้าวเอาคำละ
คิง ขิง ขิง คิง สิง สิง ซิ่ง ถิง ถิง ทิ้ง ผิง ผิง พิ้ง ฟิง ฝิง ฟิ้ง
กองหลังแห้งอ่ะ
สิงสิง ซิ่ง หิง หิ่ง หิ้ง
อ่าอันนี้เป็นนอนหนู
อ้อ
นะอันนี้เป็นนอนหนูนอนหนูก็ เปิงตัวอ่านกันนะเมื่อกี้ตัวแพทย์เป็นงองงองู ก็เป็นงาแพทย์เป็นก็เป็นหน้าแพทย์เปิงกันนั่นไง
ขิน ขิ่น ขิ้น สิน สิน ซิ่น ถิน ถิน ทิ้น ผิน ผิน พิ้น ฟิน ฝิน ฟิ้น สิน สิน ซิ่น หิน หิ่น หิ้น
อ่าอ่า อ่า
ขินขินขิน สินสินสิ้น
ถิน ถิ่น ทิ้น ผิน ผิ่น พิ้น
ฟิง ผิง ฟิ่ง
อ่า
ชิง ฉิง ชิ่ง หิน หิ่น หิ้น
อ่าอันนี้ ฉินเนี่ยนะคำเราเรารู้ฉินนะรู้ว่าฉินฮะ
หิน ฉิน
อ่าฉินนั่นคือในเสียงตัวชอฉิงในปีนี้กันนะคำเราในเสียง
ฉิน อ๋อ
นะชอฉิงเนี่ยรู้ชอฉิงเนี่ยรู้คำเรา
ฉิน สอชิง
อ่าเอาเลื่อนมารู้ชอฉิงมารู้ชอ
ชอชิง
อ่าอ่าอ่าก็ว่ารู้ชอฉิง
หอสิ่ง
อ่าเอาเอาสังคำมารู้ชอฉิง
ชอสิ
เออสังคำก็อะไรนะ เออเอาชอฉิงนะชอฉิงนะพึกว่านะชอฉิงเนี่ยพึกว่าอยู่ก็เลยก็พึกว่า
คิม ขิม คิ้ม ชิม สิม ซิ่ม
ทิมทีมทิม พิมพิมพิม พิม ผิม พิม
ฉิม ฉิ่ม ชิ่ม หิม หิ่ม หิ้ม
อ่ามาได้ไหมฟิล์มเนี่ยนะฟิล์มเนี่ยนะฟิล์ม
พิม
เออนั่นแหละขอสติว่าแหวนอ่านว่าอ่านว่าก็สังฆว่าก็
ขิว
เออแม่นว่าอ้าวสังฆอ่านมันก็อ่าอ่านตามมันก็อะไรก็อ่ะอ่ะ
ขิว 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 คิ้ว ฉิว ฉิว ชิ่ว
อืม
ถิว ถิว ทิ่ว ผิว ผิว พิ้ว
ฟิว ผิว ฟิ้ว ฉิว ฉิ่ว ชิ่ว หิว หิ่ว หิ้ว
อ่าน่าแก่เป็นใจตัวเรียนในแกนะจึงนั้นเป็นใจหลายตัวนะ คู่หันมันก็เขาสอน ตัวเสียงสูงก็กับมีเสียงยักษ์เสียงไอ้ไม่เอกไม่โทไม่ตรีไม่จัตวามีกูเสียงมีกูไม่ใจนะมันผิดเปลืองมันอะไรอย่างนี้ ทีนี้เนี่ยพอเป็นกอไก่ตัวเป็นตัวเพี้ยนดอเด็กเป็นตัวเพี้ยนบอไปไม่เป็นตัวเพี้ยนทีนี้เนี่ยเป็นเสียงสูงนะนะ ห้ามตาเลยใส่ไม่เอกไม่โทไม่ตรีไม่จัตวาห้ามตาเลยใส่ไม่เมียวนะมันดี
อืม
เป็นใจตัวเรียนนี่แกเป็นเป็นใจต่างเมียวนะเพราะว่า พอใส่ไม่เอกไม่โทมาไม่ตรีมามันก็ตีกับซ้ำกันตั้งเสียงแต้มไปแล้วนะก็นั่นแหละ <coughs> ผิดเปลืองเวลานะมันก็ผู้หันเขาสอน มีอยู่กับกูไม่มีอยู่กับกูเสียงมันใจ อันนี้มันจะมีเสียงเลยแค่นั้นนะ อ่าผู้ที่อ่านบันกำกันนะนะ ขอไข่สระอีอ่านว่าขิกเนี่ยนะนะเนี่ยเป็นเสียงยักษ์นะตัวตั้งสู้กับเป็นตัวยักษ์นะขึ้นมาก็เป็นตัวยักษ์คนเดียวนะ แล้วก็มันมีตัวเรือเนี่ยมีเสียงเรือเนี่ยนะเป็นใจหลายเสียงเป็นมีหลายไม้ชอชิงสระอีอ่านว่าฉิก
ผิด
พอถุง สระอีก็ไก่อ่านว่าถิก อ่าพอพึ่งสระอีก็ไก่อ่านว่าผิกฟอฟ้าสระอีก็ไก่อ่านว่าฟิก ซอสือสระอีก็ไก่อ่านว่าสิก พอหีบสระอีก็ไก่หิกนี่นะ อ่าก็เป็นตัวเด็ก อ่าขิด ฉิด ขิด
ผิด
ผิด
สิบ สิบ
ฟิด สิด หิดนะ ก็ไม่บอใบไม้นะเป็นตัวแพทย์นะ ขิบ ฉิบ ฉิบ ขิบ ฟิบ สิบ ขิบนั่นนะกันน่าแกนะบนใจกันน่าแกไอ้ที่อันเป็นกอไก่ดอเด็กบอใบไม้เป็นตัวแพทย์นั่นนะที่นี่นะอันมีมีสระอีจำนี่นะ มีเสียงเดียวนี่แกนะมันมีไม่เอกไม่โทไม่ตรีไม่จัตวามันตับใส่เข้ามานะมันต้องใส่ก็ว่าพอเขาหลุดใส่ไม่เอกพอหลุดใส่มันมีเสียงไม่เอกไม่โทไม่ตรีไม่จัตวาเขาก็กระใจ ตัวเสียงแต้มกับเสียงกลางแต้มนะเป็นที่นั่นเป็นเป็นใส่มานะกันนั่นแก อ้าวอ้าวเลื่อนเอาเลื่อนเอา
ขิก ฉีก ถิก ผิก ปิก ฉีก ผิก ขีด ฉีด ถีด ปิด สิด หีด ขีบ สิบ หีบ หีบ สิบ สิบ หิบ
อ่าเอาเอาขึ้นมาแถวกันในก็ละอ่านก็บ่เบิ่งกันนะเมื่อไกลก็นะมันเสียงมันได้ยาวขึ้นมากันเมื่อไกลเสียงมันปอดก็ไม่เสียงยาวนั่นกันนะก็ตัวแผ่นกับอ่าเสียงอ่านก็เหมือนกันจริงๆเอาสั่งครับเอาสั่งครับเอาสั่งครับหญิงอ่า
ขิง
อ่า
ขิง ขิง
อ่า
สิ สิง สิง ซิ่ง
อ่า
ทิ้ง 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 พิง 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 ฟิง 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 สิน สิง ซิ่ง หิน หิง ทิ้ง
อ่าอ่าเสียงมันยาวขึ้นมาเองกันนะขิงขิงขิงชิงชิงชิงถิงถิงทิ้งผิงผิงพิงฝิงฝิงฟิงสิงสิงซิ่งหิงหิงหิงเสียงมันยาวขึ้นมาเลยลายอ่านเหมือนกันนะอ่ะขึ้นมาตั้งแต่ในวัดก็เลยว่าอะไรมันยาวเอาเลื่อนเอาเลื่อนเอาเอาว่าว่าเสียงยาวๆว่าเสียงยาวๆขีน
ขิน ขิน ขิ้น สิน สิน สิ้น ถิน ถิ่น ทิ้น ผิน ผิน พิ้น ฟิน ฝิ่น ฟิ้น ฉิน ฉิน ซิ่น หิน หิ่น หิ้น
อ่าเอาเอาคือเอาคือเอาอ่ะว่าหลักเสียงยาวๆนะขอคือสระอีมอมะขีนนี่หลักเสียงยาว
คิม คิม คิม
อ่า
คิม คิม ชิม ทิม ทิม ทิม
อ่า
พิม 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 ฟิม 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 ซิม ซิม ซิม
พิม พิม พิม
อ่าเอาเลื่อนเอาว่าว่าว่าเสียงเรายาวๆว่าเสียงยาว
ขีด ขีด ขีบ สีก สีด สีบ ถีก ถีด ถีบ ถีก ถีด ถีบ ถีก ฟีด ฟีบ ซีก ซีด ซีบ หีก หีด หีบ
อ่าหยาบ ขีก ฉีด ขีบ ฉีก ฉีด ฉีบ ถีก ถีด ถีบ พีก พีด พีบ ฟีก ฟีด ฟีบ สีก สีด สีบ หีก หีด หีบนั่นแหละหลักเสียงยาวๆอย่างนั้นนะ
ขีก ขีด ขีบ ขีก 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 ขีบ พีก ทีบ พีก พีก ชีบ ฉีก ซีก ฉีก จิบ จิก จิก จิบ
อ่ามันหยาบนะมันหยาบ <coughs> มันเปิงเสียงเหมือนกันนะอ่าเปิงเสียงกัน <coughs> อ่าตกลงไล่กันนะอะไรไล่เหรอ
อ่า
อ่า
แล้วค่ะ
เอออันครูสอนเนี่ยอ่านั่นคือนะเพราะเพราะตั้นก็เข้าด้วยใน YouTube นะพูดตามไว้ใน YouTube นะเพราะนั่นคืออันอะไรอืมปองจะเข้าด้วยขึ้นนะ
อ่า
อ่าอ่าขึ้นเข้าด้วยขึ้นบางนั่นก็ละแก้ว่านะเพราะเพราะเพราะพูดตัวว่าเออที่เลยเออตอนเริ่มไปปองใจลิ้นก็ขึ้นเข้าด้วยขึ้นนะขึ้นเข้าด้วยก็อ่านจำว่าจำมันพูดตามไว้ใน YouTube นั่นนะ
อ่า
อืมอย่าเขาเขายามว่าปองเขาก็ขึ้นด้วยขึ้นทางกก็ปองใจเออเขายามทำหมดอะคำนะคนนั้นก็คำนั้นก็ลึกกันได้กันนั่นเนาะ
อ๋อ
นะ
อ๋อ
อ่าอ่าวันก็อ่าวันก็คำนั้นก็กันได้กันอ่าอ่าอ่ามาสูงก็อ่าอ่าฟังดี
ไม่สูงค่ะ
อ่า อ่า